ครับผมสำหรับ การเลี้ยงผึ้งในพื้นที่ป่าชุมชนนะครับ ในการกระบวนการเลี้ยงนะครับ สมาชิกเขาจะต้องเอาผึ้งไปวางในป่า นะครับ เพื่อ ล่อผึ้งเข้ากล่อง ตัวนี้เฮ็ดให้เกิด เรื่องที่ดีเกี่ยวกับการป่าเพราะว่าสมาชิกของกลุ่มผึ้งเขาเนี่ย จะได้ดูแลป่าในเรื่องของการดูแล ป้องกันไฟป่านำนะครับ ดูแลผึ้งของเจ้าของนำนะครับ แล้วก็ จะมีการส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าออกทุกมื้อนะครับ เพื่อ ให้เขาเหล่านั้น ได้ร่วมกัน ทั้งการ ดูแลรักษากองผึ้งดูแลศัตรูของผึ้งแล้วก็การดูแลรักษาป่าไปนำกันครับ
การเลี้ยงผึ้ง ก็คือหาผึ้งป่าอยู่แล้วครับ หาผึ้งป่าอยู่แล้วบ่อยากไปแบบไปทำงานต่างถิ่น คืออาชีพหลักเฮาคือกรีดยางครับ ช่วงพักหน้ายางคือบ่มีงานทำ ก็เลยหาผึ้งป่าครับตั้งทีมหาผึ้งป่าขาย อันนี้ก็บ่ตอบโจทย์ปานใดดอกครับเพราะว่าเฮาขายบ่ได้ อันนี้ก็เริ่มมาเปิดตลาดออนไลน์พอเปิดตลาดออนไลน์แล้วมันตอบโจทย์ครับ ลูกค้าหลายหาน้ำผึ้งบ่ทัน อันนี้ก็เลยมาเห็นใน YouTube ว่าผึ้งโพรงเลี้ยงได้ แล้วเฮามีประสบการณ์อยู่ใน กับเกี่ยวกับผึ้งก็เลยลองเบิ่งครับ ลองปีแรกบ่สำเร็จปานใดดอกครับ แต่ผึ้งเข้าแต่ว่ายังบ่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ก็มา4 ปีแล้วครับ ประสบผลสำเร็จแล้วครับ ติดตั้งตามสวนหน้าบ้านหลังบ้าน ตามป่าครับหลักๆเขาจะตั้งตามป่า ป่าชุมชน ป่าอ้อมหมู่บ้านนี่นะครับพอผึ้งเขาอยู่เขาก็จะย้ายผึ้งเขาไปร่วมไว้ในสวนยางดูแลครับ ถ้าปล่อยไว้ตามป่าคือมันจะมีอาจจะมีเด็กน้อยหรือมีคนลักขโมยได้ครับมันบ่แม่นของเขา100%แต่ว่ากองเปล่าเขาบ่ลัก แต่ถ้ามีผึ้งเขาอาจจะเอาผึ้งเขาได้ครับก็เลยแต่ว่าเอาไปตั้งแค่ให้ผึ้งอยู่เอาไปย้ายไปไว้ในสวนยางครับ รวมๆกันไว้หลายๆร้อยเลยหลายละกองครับ เขาต้องมันมาดูแลครับมาฉีดกินหล่อเดือนอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้งครับ แล้วก็เผาไฟ เพื่อนี่ครับยักษ์ใหญ่ ตามกล้องนี่ครับผึ้งเขาว่าเห็นเขาสิยานครับเขาต้องมาทำความสะอาดเขาก็ฉีดกินไปเลย ฉีด เพื่อ หลอกล่อให้ผึ้งเด็กตามกินมาเจอกองครับแค่นี้ครับ แล้วก็ล่นไฟไปเลย ครับ บ่ให้มีหยักไย่ บ่ให้มีหยังที่เป็นศัตรูของผึ้งครับ แค่นี้ครับ มาเฮ็ดจั่งซี้จนกว่าผึ้งจะเข้าครับ อย่างน้อยเดือนละสองครั้งครับ บ่โดนครับ เดี๋ยวก็ผึ้งเข้า ผึ้งหลักๆ เดี๋ยวก็มา หลังปีใหม่นี่ผึ้งจะเริ่มกลับมาหลายครับ เลี้ยงผึ้งเนาะครับ มันแบบได้ซอยดูแลป่าครับ แบบเกิดไฟป่าไฟหยัง เวลาถึงผมบ่มาป่าแบบนี้ ทีมอื่นก็มาครับ มันสิเป็นการแบบทีมอื่นต้องไปเบิ่งผึ้งแบบต่างคนต่างไปในมื้อหนึ่งนี่ จักไผสิไปเวลาใดแม่นบ่ครับ ถ้าเกิดเห็นไฟไหม้ป่าก็ประสานกันดับได้ครับ แบบนี้ มันจะได้ดูแลป่า คนตัดไม้ทำลายป่าก็บ่กล้าครับ เพราะว่าคนเข้าออกป่าหลาย พวกแบบทำความผิดในป่าบ่กล้าครับ เพราะว่าผู้นั้นก็เข้าป่า ผู้นี้ก็เข้าป่าครับ ป่าชุมชนครับ คือการที่สิทำความผิดคือบ่มีเลยครับ เพราะว่าคนจะย้าน ไฟไหม้ป่าหยังจั่งซี้ คือได้ประสานกันดับทัน สองครั้งครับ เคยเจอสองครั้ง กับประสานทีมหมู่บ้านสายลวดมาดับครับ ประสานมาซอยกันดับ ทีมบ้านสายลวดครับ ผมเป็นคนไปเจอสองครั้งครับ ได้ดูแลป่าครับ ดูแลธรรมชาติครับ มันก็เป็นแมลงผลักดันเศรษฐกิจเลยครับ คือเขาสิซอยผสมเกสรทุกชนิด ดอกไม้ทุกชนิด พืชผลไม้ทุกชนิดครับ ถ้าบ่มีผึ้ง ผลไม้ก็บ่จับครับ เพราะว่าบางเกสรบานกลางคืนครับ บ่มีแมลงไปตอมนะครับ ผึ้งตอมนะครับ ผึ้งออกหากินกลางคืนนะครับ คือบางเกสรมันจะให้เกสรคืน คือดอกสะตอแบบนี้ ดอกสะตอ ดอกทุเรียนจั่งซี้ มันจะให้เกสรบานกลางคืนนะครับ ถ้าบ่มีผึ้งคือพวกนั้นบ่จับครับ แบบนี้นะครับ มันเป็นธรรมชาติ ซอยผสมเกสรดอกไม้
ก็เกิดผลลัพธ์ว่าในห้วงปีที่ผ่านมานี่ การเกิดไฟป่าน้อย น้อยมาก เฮ็ดให้ไฟเนี่ยบ่สามารถกระจายไปสู่ในวงกว้างได้ หลายเทื่อที่เราไปเจอไฟที่กำลังสิเริ่มไหม้นะครับ แล้วก็ได้ซอยกันดับนะครับ ก็ที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาเนี่ยบ่มีไฟป่าเกิดขึ้นในพื้นที่ครับ